การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในทุ่งหญ้าเขียวขจีใกล้หนองน้ำใหญ่มีควายเผือกตัวใหญ่สง่างามชื่อ ขาว ขาวมีผิวสีขาวนวลสะอาดตาและมีนิสัยใจดีอ่อนโยน แต่ก็ค่อนข้างเงียบขรึมและชอบอยู่ตัวเดียว บนหลังของขาวมักจะมีนกเอี้ยงตัวเล็กสีดำขลับชื่อ เจื้อย เกาะอยู่เสมอเจื้อยเป็นนกเอี้ยงที่ฉลาดปราดเปรียวและช่างพูดช่างเจรจามันชอบร้องเพลงเสียงใสและเล่าเรื่องต่างๆให้ขาวฟัง ตอนแรกขาวก็รู้สึกรำคาญเจ้ยอยู่บ้าง เพราะเจ้ยชอบจิกกินเห็บหมัดบนหลังของมันและบางครั้งก็ส่งเสียงดังจนน่ารำคาญ แต่เมื่อเวลาผ่านไปขาวก็เริ่มคุ้นเคยและรู้สึกดีที่มีเจ้ยอยู่ด้วยเจ้ยช่วยเตือนเมื่อมีอันตรายและยังคอยเล่าเรื่องสนุกสนานต่างๆทำให้ขาวไม่รู้สึกเหงา วันหนึ่งในฤดูแล้งที่แสนยาวนานทุ่งหญ้าเริ่มแห้งเหี่ยวหนองน้ำก็ตื้นเขินสัตว์ต่างๆเริ่มขาดแคลนอาหารขาวรู้สึกอ่อนแรงและหิวโหยมันเดินโซเซไปตามทุ่งหญ้าที่แห้งแล้งด้วยความสิ้นหวัง เจ้ยเห็นอาการของขาวก็รู้สึกเป็นห่วงมันบินวนรอบๆขาวและร้องเสียงดังเพื่อปลุกใจ ขาวเพื่อนรักอย่าท้อแท้นะเราต้องหาแหล่งน้ำและอาหารให้ได้ ขาวได้ยินเสียงเจ้ยก็มีกำลังใจขึ้นมาบ้าง มันพยายามเดินต่อไปอย่างช้าๆ เจ้ยบินนำทางไปเรื่อยๆมองหาแหล่งน้ำและพืชที่ยังพอมีเหลืออยู่ ในที่สุดเจ้ยก็สังเกตเห็นต้นไม้ใหญ่ริมป่าที่มีผลไม้สีแดงสดใสเจ้ยรีบบินลงไปจิกกินแล้วกลับมาร้องเรียกขาว ขาว ทางนี้มีผลไม้กินได้ ขาวรีบเดินตามเสียงเจ้ยไปเมื่อเห็นผลไม้สีแดงเต็มต้นขาวก็รู้สึกดีใจมากมันเริ่มกินผลไม้อย่างอร็ดอร่อยเจ้ยก็ช่วยจิกกินและส่งเสียงร้องอย่างมีความสุข หลังจากกินผลไม้จนอิ่มท้องขาวก็มีแรงขึ้นมามันมองไปรอบๆและสังเกตเห็นร่องรอยของสัตว์อื่นๆที่เดินไปยังทิศทางหนึ่งเจ้ยบินขึ้นไปสำรวจและกลับมารายงานขาวว่า ขาว ทางนั้นมีหนองน้ำเล็กๆที่ยังมีน้ำเหลืออยู่เราไปที่นั่นกันเถอะ ขาวและเจ้ยเดินทางไปยังหนองน้ำเล็กๆนั้นพวกมันได้ดื่มน้ำจนชื่นใจและพบพืชหญ้าที่ยังเขียวชอุ่มอยู่บ้างทำให้พวกมันพอมีอาหารประทังชีวิตในช่วงฤดูแล้งนั้นได้ ตั้งแต่นั้นมาขาวและเจ้ยก็เป็นเพื่อนรักกันมากยิ่งขึ้นขาวรู้ว่าถึงแม้เจ้ยจะเป็นนกตัวเล็กแต่ก็มีน้ำใจและฉลาดหลักแหลมส่วนเจ้ยก็รู้ว่าขาวเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และแข็งแรงพวกมันช่วยเหลือและดูแลซึ่งกันและกันเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามิตรภาพนั้นไม่จำกัดอยู่แค่รูปร่างหรือขนาดที่แตกต่างกันการมีเพื่อนที่ดีและคอยช่วยเหลือกันในยามยากลำบากเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญยิ่งนัก